กลับมาตรงนี้ก่อน วันนี้โทรหาบิ๊กโจ๊กท่านไหมไอ้ที่พี่สั่งให้โทร
โทรครับโทรครับ โทร
ไหนเล่าดิเป็นไงบ้างบิ๊กโจ๊กท่านมีกี่เบอร์เท่าที่เรารู้
ไอซ์เนี่ยติดตามท่านมาตั้งแต่เป็นผู้การใช่ไหมท่องเที่ยว ก็ตอนนั้นก็คือมีเบอร์ท่านตั้งแต่ตอนสมัยนั้นเลยแล้วก็ท่านก็มีการเปลี่ยนเบอร์บ้างมีการใช้เบอร์เดิมควบคู่กันด้วยคือไอ้มีทั้งหมด4เบอร์ด้วยกัน
คือเอาจริงบิ๊กโจ๊กเนี่ยข้อดีของแกเลยนะกับนักข่าวบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนรับโทรศัพท์หมดอันนี้พูดจริงเลยและท่านก็แบบคืออย่างบางเรื่องบางทีคดีช้าอันนี้พูดจริงบางทีนักข่าวโหขั้นคดีนี้แบบมันไม่ได้รับความคือบิ๊กโจ๊กจะไวคือต้องยอมรับบิ๊กโจ๊กถูกใจคนตรงนี้แหละ
อืม ใช่ครับ อืม ครับ อืมใช่
ถูกป่ะแต่เรื่องนี้ถ้าบิ๊กโจ๊กผิดบิ๊กโจ๊กก็ลำบาก
อืมไอ้โทรไปทั้งหมด4เบอร์ด้วยกันฮะแต่ละเบอร์ก็คืออ่ะเบอร์ที่1ก่อนก็ได้เบอร์ที่1เนี่ยมันขึ้นว่ามีการเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วโดยเนี่ยมีการบอกว่าท่านใช้เบอร์ใหม่
เซ็นเซอร์เบอร์บิ๊กโจ๊กแล้วใช่ไหม
ใช่เซ็นเซอร์แล้วฮะนี่ใช้เป็นชื่อเฉยนี่
แน่ใจนะ
เซ็นเซอร์แล้วใช่ไหม
เซ็นเซอร์ยัง เมื่อกี้เห็นดีดกลับเข้าไป
นี่เอาเซ็นเซอร์แล้วเมื่อกี้นี้ไอเมมไว้4 เบอร์
เอาเปิดเสียง เปิด
0ผมได้เปลี่ยนเป็นเบอร์ 0
เบอร์เขาบอกไงเดี๋ยวนี้มันมีตั้งระบบว่าถ้าเป็นเบอร์เก่าอยู่เนี่ยเบอร์เนี้ยท่านเลิกใช้ไปแล้วแล้วก็บอกว่าไปใช้เบอร์ใหม่นะเป็นเบอร์0ตึ๊ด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 ซึ่ง
อ๋อ อ๋อ ขึ้นมาประเด็นบิ๊กโจ๊กไว้ก่อนครับตอนนี้ขึ้นไว้ก่อนอันนี้ก็คือไม่ติด
ไม่ติดเปลี่ยนแล้วอ่ะเบอร์ที่2ฮะเบอร์ที่2บอกว่าเบอร์นี้ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกแล้ว
พิมพ์ได้ไงผู้การอะไรรองผบ.ต้องไปพิมพ์ผู้การ
ก็ไอเมมไว้ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะเป็นพลตำรวจตรีฮะ
อ๋อ เดี๋ยวบิ๊กโจ๊กเห็นบอกอ้าวแหมซ้ำกันใหญ่เลยนะไม่ใช่นะอันนี้บิ๊กโจ๊กท่านครับอันนี้เขาพิมพ์ตั้งแต่สมัยรู้จักท่าน
โอ้โหใช่ตั้งแต่แรกเลยผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนชื่อก็คือเนี่ยใช้ชื่อนี้มาตลอดฮะยศก็คือยังเป็นพลตำรวจตรีอยู่เลยจนท่านเป็นพลตำรวจเอกแล้วนี่อันนี้เบอร์ที่2บอกหมายเลขเนี้ยไม่มีหมายเลขแล้ว
เอ้า เพิ่งหายไปตอนนี้หรือเปล่า
ใช่เพิ่งหายไปตอนนี้
เอ้าจริงป่ะ
ก่อนหน้านี้เคยโทรติดฮะ
เอาเหรอ ไหนเปิด
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลข
ตอนนี้เลยเหรอเ
ใช่ครับ
อีกครั้งค่ะ
ฮ้ย
The number you dial
ถ้าเกิดเรามองอันนี้ก็คือเหมือนเขาปิดเครื่องไม่ได้ตั้งแบบฝากข้อความเอาไว้
ปิดเครื่อง
อ่ะเอาเบอร์ที่3ขึ้นมาเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ที่ครั้งล่าสุดไอโทรหาบิ๊กโจ๊กเนี่ยติดที่เบอร์นี้แต่ปรากฏก็เหมือนกันบอกไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก
เฮ้ย
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กไปไหนเนี่ยช่วงนี้
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกกรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
เนี่ยอันนี้เบอร์เนี้ยเบอร์ใช้ประจำ
บิ๊กโจ๊กไปไหนวะ
ครับ แล้วเบอร์สุดท้ายเบอร์ที่4ครับเบอร์นี้บอกฝากข้อความ
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
ท่านก็ไม่เคลื่อนไหว Facebook เลยเนาะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะไอ้โทรแบบนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
พอแล้วครับทีมงานเอาเบอร์ออก
ด้วย
ไม่ติดเลย
วันอันนี้ภาพล่าสุดแล้วก่อนปีใหม่ก็คือ4เบอร์นี้ก็ไม่ติดเหมือนกัน
ล่าสุดเอาพี่ศิระหน่อยดิพี่ศิระเจนจาคะบอกรอดยาก
ครับ ใช่พี่ศิระบอกว่าถ้าเกิด
พี่ฟันธงอะไรเนี่ยสมเด็จศิระเนี่ย
สมเด็จศิระเจนจาคะออกมาก็เลยบอกว่าผมดูข่าวแล้วแหละเห็นรายงานต่างๆ เบื้องต้นบอกถ้าเป็นไปตามรายงานข่าวบิ๊กโจ๊กสั่งการให้กับลูกน้องคนสนิทไปถ่ายคลิปต่างๆทุกขั้นตอนในการที่จะไปส่งมอบเกี่ยวกับทองคำให้กับคณะกรรมการปปชเนี่ย เชื่อว่าถ้าเกิดทุกอย่างเป็นจริงแบบนี้แล้วตัวเองก็เชื่อว่าเป็นความจริงด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้สุดท้ายบิ๊กโจ๊กไม่น่าจะรอด
โอ้โห มีเสียงใช่ไหม
มีเสียงครับฟังดูครับ
คิดเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่เป็นจริงเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการให้การเท็จหรือพยานเท็จเนี่ยจะโดนอะไรบ้าง
อา
นะครับแล้วก็ มันก็เชื่อมโยงกันได้หมดนะครับ
อื
ฮะ
ม
แล้วก็พวกนี้กล้องก็มีก็ไม่ได้ว่าจะเป็นถ่ายคลิปหรือกล้อง
อืม
ตามถนนเนี่ยบิ๊กโจ๊กที่เป็นข่าวเนี่ยบิ๊กโจ๊กต้องให้ถ่ายทุกคลิป
ครับ อา
ทุกขั้นตอนที่ถึงมือ
อาปปช
ปปช
อา
ท่านหนึ่งนะครับมาก็เก็บหลักฐานหมด
อ๋อ อา
ฮะอย่างเช่นที่เคยสน.ทุ่งห้องเคยไปค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กในเขตเนี้ย
ครับ
ก็ต้อง เขาบอกว่าทุกอย่างต้อง ได้อะไรมา
อืม
ไม่ว่าจะขนม
อืม
ต่างๆต้องถ่ายหมด
อา
เขาก็กลัวโดนยักยอก
ครับ
ฮะ
อา
คนที่ถือมาขโมยขนม
อา
ไม่มีคาดเลย
รอดไหม
สร้างหลักฐานแล้วก็ไปมัดตัวเอง บิ๊กโจ๊กที่เห็นนะว่า
อา
ให้คลิปถ่ายคลิปถ่ายหลักฐานทั้งหมดกลายเป็นว่าสุดท้ายก็มาโดน
อา อืม
หลักฐานที่มามัดตัวเองครับ
อืม
ไม่น่ารอดครับ
ไม่น่ารอดนั้นเลยเหรอ
ก็คือโจ๊กที่เห็นนะว่า ให้คลิปถ่ายคลิปถ่ายหลักฐานทั้งหมดกลายเป็นว่าสุดท้ายก็มาโดน
อา อืม
หลักฐานที่มามัดตัวเองครับ
อืม
ไม่น่ารอดครับ
ไม่น่ารอดนั้นเลยเหรอ
ก็คือเอาคิดดูอย่างที่บอกว่าคดี ที่เกิดพร้อมกัน
อืม
หรือเกิดก่อนเนี่ย ยังไม่ไปถึงไหนเลย
อา
ทำไมคดีของบิ๊กโจ๊กถึงได้เร็ว
ประมาณนี้เอาบางประเด็นลงครับ